ครับสวัสดีครับผม ดีวันนี้อากาศยามเย็นนะผมวันนี้ครับผมเนี่ยอยู่บ้านมันร้อนนะครับ ออกมาเที่ยวทุ่งข้างนอกดีกว่าครับผม วันนี้เราจะ พาไปดูนะครับผม จะมาดู สถานที่นะครับผม สถานที่ ก็ เคยสอบถามนะว่าเป็นสถานที่โบราณนะผม ถ้าก็ดูคร่าวๆก็ น่าจะ อายุเป็น100 กว่าปีนะครับผม ดีแต่ ทุกวันนี้ก็เป็น ที่ไร่หมดนะครับผม ไถทำที่ไร่ ปลูกอ้อยปลูกมันหมดนะครับผม เดี๋ยวเราไปติดตามกันดูนะผม ว่า ยังหลงเหลืออะไรมั่งครับผมในบริเวณนี้ครับผม เราติดตามกันนะครับผม ไปครับผม นี่นะครับบริเวณนี้นะครับผม นี่ก็เป็นสถานที่ โบราณนะผม แต่ทุกวันนี้ก็ เปลี่ยนไปตามกาลเวลานะครับเนี่ย ไถปลูก มันปลูกอ้อยหมดนะผม จนแบบ จำเขาโครงเดิมไม่ได้นะผม แต่เราก็ มาดู น่าจะเหลือเศษร่องรอยนะครับผม ของหมู่บ้านโบราณนะผมเนี่ย นี่น่าจะเจอหนึ่งชิ้นนะครับผมเนี่ย นี่เล็กๆนะผม นี่ก็น่าจะเป็น เครื่องปั้นดินเผานะผมเนี่ย มีเศษหลงเหลือนะครับ นี่สถานที่ นี่เราสถานที่นะผมเนี่ย เคยสอบถาม เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านนะครับผม ว่าที่บริเวณนี้ น่าจะเป็นหมู่บ้าน ที่สมัยนั้นนะครับผม นี่เจอแล้วครับผมนี่ นี่ผมนี่ นี่ครับ มันเป็น ถ้วยชาม เครื่องปั้นดินเผาผมสมัยก่อนนะครับผมเนี่ย ก็ทุกวันนี้ก็ นี่นะครับผม นี่เป็นนะครับผมเนี่ย ก็ยังมีรอยหลงเหลืออยู่นะครับผม ก็ทุกวันนี้ก็ เสื่อมสลายลงตาม กาลเวลานะครับ แต่ก็ยังมี ร่องรอยให้เห็นอยู่ครับผม เดี๋ยวเราดูกันทั่วๆนะครับ ว่ายังเหลือมีอะไรมั่งครับ นี่ก็ โอ้ ก็โอ้ เดินหาของเก่านะครับผมนี่ ครับนี่เศษกับ เป็นกระเบื้องเครื่องปั้นดินเผานะครับ บริเวณนี้ กว้างนะครับผม ที่กว้างมาก แต่ไม่รู้สาเหตุอะไรนะครับผมที่ ชุมชนแห่งนี้หรือหมู่บ้านแห่งนี้ครับผม ไม่รู้ผู้คนหายไปไหนหมดเลย สมัยก่อนนะที่เล่าให้ฟังก็ มี พบ โครงกระดูกอะไรก็มีนะครับผม แต่นี่ก็ร่องรอยเขาไถไป ทำไร่ทำนากันหมดนะครับผม ร่องรอยน่าจะหายากนะครับผม เรามาติดตามกันนะครับ บางคนก็บอกว่าเป็นวัดเก่า คนก็บอกว่าเป็นที่ชุมชนนะครับผม เป็นหมู่บ้านนะครับ แต่ที่รู้มาก็ เป็นร้อยปีนะครับผม นี่ครับผมนี่ ร่องรอยกระเบื้องนะครับผมเครื่องปั้นดินเผา นี่นะครับ สมัยก่อนนะครับ นี่ครับเจออีกชิ้นนะครับผมเนี่ย สมัยก่อนก็เห็นเยอะนะครับผม ตอนนี้ก็หลายปีแล้ว เจอรถไถไถออกไปเยอะแล้วครับผม ร่องรอยก็ กระจายไปทั่วครับผม ก็ดูไม่ค่อยเยอะ นี่ครับเนี่ย นี่ครับผม นี่บริเวณนี้นะครับผม ร่องรอยนะครับ รถไถไถไปแล้ว ก็ยัง พอได้เห็นอยู่บ้างนะครับผม แต่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ผม ก็ เสื่อมสภาพไปตามกาลเวลานะครับเนี่ย นี่ก็มีเศษกระเบื้องนะครับ เศษกระเบื้อง นี่ผมเนี่ย ยังหลงเหลือ ให้ได้เห็น ให้ได้รู้ว่าที่บริเวณนี้สมัยก่อนเนี่ย เคยมี คนมาอาศัยอยู่นะครับผม เป็นเศษกระเบื้องครับส่วนมากก็ จะเห็นเศษกระเบื้องอะเยอะครับผม แต่ทุกวันนี้ก็ กลายเป็นชิ้นเล็กๆแล้วครับผม น่าจะเจอรถไถ โดนไถหักไปเยอะนะครับเนี่ย บริเวณนี้ยิ่งเยอะนะครับ บริเวณนี้ยิ่งเยอะครับ เห็นได้ชัดนะครับรอยเศษกระเบื้องนะครับผม เครื่องปั้นดินเผาสมัยก่อนนะครับผม เมื่อวานมีคน ได้ไปหนึ่งชิ้นครับผม วันนี้ไปดูแล้วก็ โอเคเป็นของเก่านะครับผม นี่ คาดว่าที่บริเวณนี้นะผมทั้งหมดบริเวณนี้นะครับผม ทั้งหมด เป็น หมู่บ้านเก่าโบราณนะครับผม คนสมัยก่อนนะครับ ได้เป็นรอย ขุดหานะครับผมเนี่ย เศษดินเผา รอยรถไถ น่าจะฝังดินนะรถไถแตกเสียหายครับ เบื้องนะครับเนี่ย นี่ครับผม มาตรงนี้ยิ่งเห็นชัดนะครับผมเนี่ย เศษกระเบื้องฝังดินนะ เศษกระเบื้องนะครับเนี่ย วันเหรียญเผาเนี่ยนี่ครับผมเนี่ย นี่ก็ยิ่งเยอะนะครับผมเนี่ย ตรงนี้ จะเป็นอะไรครับผมเพราะเห็นเยอะนะครับผม นี่นะครับยิ่งเยอะตรงนี้ยิ่งเยอะนะครับผม เศษกระเบื้องนะครับ มีคนมาหา ของเก่ากันเยอะนะครับผม บริเวณนี้ยิ่งเยอะนะครับเนี่ย เศษชิ้นส่วนเยอะบริเวณนี้ครับ ครับผม ยังไง คลิปนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับผม รู้สึกว่าอากาศร้อนแล้วครับผม แล้วก็ ร่องรอยก็ยังเหลืออยู่นะครับผมตอนนี้ แต่ก็มีไม่เยอะนะครับผม แต่ก็ยังมีบ้างมีเศษ ถ้วยชามกระเบื้องดินเผาครับนี่ ตัวอย่างนะครับผม เป็นเศษนะครับผมเนี่ย อายุเป็น100 ปีนะครับผมเนี่ย ยังมีให้เห็นอยู่บ้างนะครับ ก็ วันนี้ก็ตามกาลเวลาครับผม จาก100 ปีมาถึงทุกวันนี้ก็ บริเวณนี้ก็ ทำไร่กันหมดนะครับ ไถ ปลูกอ้อยปลูกมันกันหมดแล้วก็ สภาพเก่าก็คงไม่มีเหมือนเดิมนะครับผม ก็มีเห็นบ้างปะปลายผมแต่ก็ยังมีอยู่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากนี้ก่อนนะครับผม คลิปหน้า เราจะไปทำอะไรพาไปไหนเนาะคอยติดตามนะผม คลิปนี้ บ๊ายบายครับผม